สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เด็กๆก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยชุมชนของเราค่ะ แต่วันนี้ครูนุชจะให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในเรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูนุชมีนิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งรักเพื่อนบ้าน มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนิทานนะคะ เมื่อนิทานจบ ครูนุชจะมีคำถามเกี่ยวกับนิทานด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งรักเพื่อนบ้าน เรื่องโดย มนฤดี ทองกลอย ภาพมนฤดี พิเดช กุ๋งกิ๋งหนูน้อยแก้มใส เบิกบานสุขใจ หัวเราะเริงร่า วันหยุดกุ๋งกิ๋งอยู่บ้าน นั่งอ่านนิทานอยู่บนชิงช้า ติ๊งหน่องเสียงกริ่งประตู ยืนชะเง้อดู เอ๊ะใครมาหา อ๊ะอ๋อ นั่นพี่ลูกตาล ที่อยู่ข้างบ้านถืออะไรมา สวัสดีจ้ะกุ๋งกิ๋ง นี่ขนมผิงเอามาฝากจ้า กุ๋งกิ๋งไหว้รับของฝาก ขอบคุณมากค่ะ พี่ลูกตาลขา รับของมาวางเอาไว้ พอหันกลับไป เอ๊ะใครเดินมา ยายนวลอยู่บ้านตรงข้าม เดินหิ้วข้าวหลามอยู่เต็มตะกร้า กุ๋งกิ๋งรีบเดินออกไป หนูช่วยถือให้นะจ๊ะยายจ๋า พอเดินถึงบ้านยายนวล ก็เห็นตาม้วนกำลังตากผ้า วางของแล้วเดินเข้าไป หนูช่วยตากให้นะจ๊ะตาจ๋า กุ๋งกิ๋งช่างมีน้ำใจ ตายายจึงให้ข้าวหลามกลับมา อาติ๋มร้องทักเสียงใส จากบ้านถัดไปประตูสีฟ้า กุ๋งกิ๋งรีบยกมือไหว้ พร้อมกล่าวทักทาย สวัสดีค่ะ ถึงบ้านกุ๋งกิ๋งแปลกใจ เอ๊ะ กลิ่นอะไรหอมๆลอยมา โอ้โห ไก่ทอดกรอบๆ กุ๋งกิ๋งชอบชอบจริงๆแม่จ๋า แบ่งไก่ใส่จานหลายใบ แล้วนำไปให้เพื่อนบ้านทั่วหน้า ทุกคนยิ้มแย้มรับไว้ ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้มา เพื่อนบ้านชื่นชมกุ๋งกิ๋ง น่ารักจริงๆชอบขันอาสา แบ่งปันด้วยความเต็มใจ ไม่หวังสิ่งใดมีน้ำใจนักหนา เพื่อนบ้านกุ๋งกิ๋งแสนดี หยิบยื่นไมตรีเอื้อเฟื้อพึ่งพา จริงใจช่วยเหลือแบ่งปัน กลมเกลียวผูกพันรักกันลั้นลา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งรักเพื่อนบ้าน จากนิทานเรื่องนี้ตัวละครมีใครบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เอ มีใครบ้างคะ ช่วยบอกครูนุชหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีกุ๋งกิ๋ง แม่ และเพื่อนบ้านก็จะมีพี่ลูกตาล ยายนวล ตาม้วน และอาติ๋มค่ะ แล้วในนิทานกุ๋งกิ๋งมีนิสัยอย่างไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กุ๋งกิ๋งจะชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีน้ำใจ แบ่งปันสิ่งของให้กับเพื่อนบ้านค่ะเด็กๆ และถ้าคนในชุมชนมีนิสัยเหมือนกุ๋งกิ๋ง ชุมชนของเราจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ จะเป็นอย่างไรเอ่ย ช่วยตอบครูนุชหน่อยค่ะ จะเป็นอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ชุมชนของเราก็จะน่าอยู่ ทุกคนต่างเป็นมิตรต่อกัน มีทั้งการให้และการรับของเพื่อนบ้าน อีกทั้งยังพึ่งพาอาศัยกันได้ เมื่อเรามีความรักให้กัน มีการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราก็จะอยู่ร่วมกันในชุมชนได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้กันในเรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชน ชุมชนเป็นการอยู่ร่วมกันของสังคมขนาดเล็ก อาศัยอยู่ในบริเวณอาณาเขตเดียวกัน และมีหลายครอบครัว เพราะฉะนั้นจะต้องมีกฎระเบียบข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในชุมชน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนก็เป็นสมาชิกของชุมชน เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนนะคะ ชุมชนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดน่าอยู่ ก็ทำให้คนในชุมชนมีความสุข มีความรัก และความภาคภูมิใจในชุมชนของตน ถ้าทุกคนรู้จักการปฏิบัติตนที่ดี และรู้จักสิทธิหน้าที่ของคนในชุมชน ก็จะทำให้มีความสุขค่ะ โดยเด็กๆสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ เพื่อนำความรู้ ความสามารถมาพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้าค่ะ 2. เรียนรู้ทำความเข้าใจกับชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่ 3. เด็กๆจะต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบ และข้อบังคับของชุมชนอย่างเคร่งครัด และสม่ำเสมอนะคะ 4. ดูแลรักษาสาธารณสมบัติที่เป็นของส่วนรวม อย่างเช่น สนามเด็กเล่น โรงเรียน ที่ทำการไปรษณีย์ และสถานที่อื่นๆที่อยู่ในชุมชนนะคะ 5. ดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน หน้าบ้าน รอบๆบริเวณบ้าน สิ่งแวดล้อมของชุมชน ไม่ทิ้งขยะมูลฝอยลงในแม่น้ำลำคลอง หรือสนามเด็กเล่น และสถานที่อื่นๆในชุมชนนะคะเด็กๆ 6. ปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี อย่างเช่น มีสัมมาคารวะ มีน้ำใจค่ะเด็กๆ 7. การอยู่ร่วมกันและพึ่งพาอาศัยกันและกันค่ะ 8. ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางชุมชนค่ะ 9. รับฟังคำแนะนำและข้อตักเตือนจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในชุมชนนะคะ 10. มีความรักความสามัคคีกันในชุมชนค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนกันแล้วนะคะ ซึ่งที่ครูนุชได้บอกไปทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถทำได้ เมื่อทุกคนในชุมชนมีความขยันขันแข็ง ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองด้วยความตั้งใจจริง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ซื่อสัตย์สุจริต อดทนและมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ชุมชนนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ